เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนติดถนนลาดยางให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ แปลงนี้เป็นสวนผลไม้นะครับ พื้นที่กว้างๆเลยครับบรรยากาศดีเหมือนอยู่รีสอร์ทเลย เจ้าของราคาเจ้าของเองเลยนะครับสามารถต่อรองราคากับเจ้าของได้ด้วยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับปลอดภัยหายห่วงฟรีค่าโอนนะครับแล้วก็ค่าภาษีด้วยมีบ้านพักน้ำไฟพร้อมครับตัวบ้านมีถึง3หลังเลยนะครับยกให้หมดเลย ขายเหมายกแปลงนะครับในเนื้อที่7ไร่2งานนะครับ ในสวนก็มีทุเรียนนะเป็นทุเรียนพันพวงมณีทุเรียนหมอนทองก้านยาวครับมีเงาะด้วยมังคุด ลองกองมะยมชิด ส้มโอมะนาวกระท้อนกล้วยครับแล้วก็ยังมีต้นไม้มงคลอีกหลายอย่างนะครับที่สวยมากเลยนะครับน้ำไฟพร้อมบรรยากาศก็ดีครับแปลงนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับพิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับที่สูงนะครับที่สูงบนเนินติดถนนลาดยาง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้เช่นกันครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเลยทีเดียวครับพร้อมอยู่พร้อมอาศัยมีบ้านพัก3หลังนะครับ เนื้อที่7ไร่2งาน ขายในราคา 12.8 ล้านบาทนะครับแปลงนี้ บ้านพร้อมสวนผลไม้ครับต้นใหญ่แล้ว บรรยากาศก็ดีครับหรือจะทำเป็นบ้านพักทำเป็นรีสอร์ทก็เหมาะเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ